สวัสดีค่ะพี่เอิร์ธเองค่ะ วันนี้พวกเราก็มาเล่น scp สามศูนย์ศูนย์แปด กันนะทุกคน เนื่องจาก สี่หนึ่งสองสอง ถูกเอาออกไปแล้ว ก็อาจจะเอากลับเข้ามาใหม่ในเร็วๆนี้แหละค่ะ งั้นก็เอาเป็น challenge บ้านยาวสี่บล็อกแล้วกันนะคะ สี่บล็อกที่ว่าก็คือแผ่นไม้นี่แหละ ไป สร้างดีกว่า
โอเค จัดไฟก่อนนะกัน ไม่เนียบ
<laughs> น่าสงสารเขานะฮะ เดี๋ยวเราต่อบ้านยาวออกมาเองคุณ
โอเค
ตอนนี้สิ่งที่เราต้องแก้อย่างใหญ่หลวงเลย คือบ้านเราเนี่ยแหละ ตรงนี้ ตรงนี้ ต้อง ต้อง ต้อง
มันเป็นยังไงอะคุณ
คือฝั่งนั้นมันติดแล้วไงคุณ คุณต้องปิดกำแพงฝั่งนี้ไปเลย เพราะมันติดแล้วอะ
อ๋อ ก็คือตอนนี้เราทำประตูเข้าออกตรงนั้น
เราเลยต้องเปลี่ยนแผน
ตรงตรงนั้น ตรงนั้นไปแล้ว แต่ว่าไอ้ตรงนี้มันติดอันนี้ ไม่งั้นเราต้องเอากำแพงอะปิดปิดตรงนี้
ใช่
หรืออาจจะแบบทำคุณคิดออกไหมหรือเราจะจะเออจะทำบ้านสองสองฝั่งฝั่งละสองบล็อกล่ะ
หือ
พอจะเข้าใจเราไหม
พอจะเข้าใจไหม เอ่อ
เดี๋ยวกัน เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทำแบบให้ดูนะ
อ่าฮะ อ่าฮะมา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 ไหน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 
นี่ แป๊บหมุนไม้กันนะ ไม้มันไม่ตรงอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวกัน
ก็คือสมองเราตอนนี้แบบเออไปแล้วอะ
ต้องคิดใหม่ก็ได้
พอพอคุณพูดอย่างนั้น <laughs> สารภาพ
ใจเย็นคุณ
โอ้ยจะตายอีกแล้วเนี่ย เป็นไรนักหนา
ไม้แผ่นนี้ใช้งานใช้งานไม่ได้สิ โยนทิ้ง
อุ๊ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะจะจะทำเป็น example ให้ดู
อ๋อ แบบฝั่งนี้สอง ฝั่งนี้สองอะเหรอ
เออ ใช่ใช่ใช่ อย่างนั้นอะ
สรุปเราเราเอาอย่างนั้นใช่ไหมคุณ
ตาม
เอาแบบนั้นเนาะ
อืม ผมว่าจะเอาอย่างเงี้ย
เอาแล้วไอ้ตรงนี้ตกแต่งใช่ไหม ตรงทางเดินเนี่ย
ตรงนี้เดี๋ยวผม
เฮ้ย เราเห็นด้วยนะคุณ มันดูดีอ่ะมันดูเลิศอ่ะ
ออกให้
งั้นคุณงั้นคุณสร้างกำแพงฝั่งนี้ได้ไหม
เออ
เดี๋ยวเราจะไปสร้างกำแพงฝั่งนู้นให้เอง
ได้
เอาด้านสวยหันเข้าด้านในนะคุณ
ทุกอย่าง เป็นทุกอย่าง
เอ่อ ถ้าจะขนาดสองจริงๆก็ควรต้องเริ่มจากตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้เราต้องปิดกำแพงถูกปะ งั้นก็เอาอันนี้ลง
อืม
ประมาณนี้ เออไม่ได้ เลื่อนเข้ามาอีกนิดนึง เราไม่กล้าออกแล้วเนี่ย
ติดอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวผม งั้นเดี๋ยวผมจุกให้ โยโย่ what's up man อ้าวปีนอ้าวปีนขึ้นมาแล้วคุณ
เดี๋ยวมันก็เดินลงมาตรงนี้คุณมันจะลงในบ้าน
บ๊ายบาย
มันลงในบ้านเราคุณ ถึงบอกให้ปิดหลังคา
ขังขังไว้ในบ้านนี่แหละ
ไม่ได้คุณไม่ได้
ขังไว้ในบ้าน
ตอนนั้นคือมันจะไล่กระทืบพวกเราทุกคน คุณต้องเปิดประตูให้มันออกมา คุณต้องเปิดประตู
อ้าวมามามา
แล้วคุณลากมันออกมาเดี๋ยวเราจะวิ่งเข้าไปอุด
อุ้ย
คุณต้องหลบ คุณต้องหลบ
โอ้เป็นไงเป็นไง
เราจะอุดหลังคา เอออุดแล้วคุณ คุณ
ผมเดิน ผมเดินเล่นกับ scp อยู่มิวมิวมิว
คุณเดี๋ยวมันจะตอนกลางคืนแล้ว คุณต้องรีบหลบ
เดี๋ยวผมไม่เดี๋ยวผมหาอาหารก่อน
เราด้วย เราด้วยเฮ้ย
โอ้ย
คุณเราสร้างประตูที่เข้าไม่ได้อะ เข้าไม่ได้อะ เออ เราสร้างไม่เป็นอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปช่วยกัน
ไม่เป็นไร ตอนนี้เราต้องสร้างทางขึ้น
ตอนนี้ขอแค่แค่
คุณต้องมีทางขึ้นด้วยนะ
สปอตไลท์ สปอตไลท์
คุณถ้าเราไม่มีทางขึ้นเราจะตายกันหมดนะคุณ ใช่ไหม
อืมอืมอืม
เดี๋ยวเราสร้างทางขึ้นให้
ถ้าเราไม่มีทางเข้าใช่ไหมจะตายกันหมดก็จริง
ทางขึ้นด้วยทางเข้าด้วยเนี่ย เพราะว่าทางเข้าเรามันอยู่ด้านบนอะ
ขึ้นขึ้น
คุณทำได้แล้ว เข้าได้แล้ว แต่คุณจะเข้าได้ไหมอะ เราเข้าได้อะ แต่คุณเข้าได้ไหมอะ
ติด
งั้นเดี๋ยวเราสร้างใหม่ คุณมันจะกลางคืนแล้วอะดิ อันตรายมาก
อันอันตรายอาจเป็นอันตรายเรื่องเลยนะ
อาจถึงแก่กรรมค่ะ นี่ไง ได้ปะ หรือมันจะเข้าได้วะ scp เนี่ย
อาจจะเข้าไม่ได้ก็ได้นะ
เฮ้ย เฮ้ย เจ็บ
อุ้ย
คุณเอาไฟมาอุดได้ไหมอะ แต่เราจะตายกันหมดแล้ว
อุ้ย อู้
คุณมีอาหารไหม
ระยะไกลมากเลยนะ
คุณมีอาหารไหมอะ
เดี๋ยวก่อนนะก่อน ไม่มี
ทั้งคู่ไปหา
คุณฮิวก่อนฮิวก่อน
ฮิวก่อน ฮิวแล้วไปหาอาหารแล้ววิ่งกลับบ้าน
ฮิวก่อนกัน
ฮิวด่วน แล้วไปหาอาหารแล้วก็วิ่งกลับบ้านเนาะ สเต็ปนี้นะ
อืมเดี๋ยวผมจุกให้ก็ได้นะ
ไม่ได้ หายแล้วไหมคะ ไม่ได้คุณอันตรายโคตร
เออ ไม่เป็นไร ตื้อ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 
มันมืดอะดิคุณนั่นแหละ
ผมเดี๋ยวผมถือไฟเป็นนึง
เราด้วย ไม่ถือไฟไม่มีชัยชนะนะคะ
ไอ้คุณเจอโซนเจอโซนของเล่น
ไว้ก่อนคุณอาหาร อาหารคุณ
อ๋ออ๋ออ๋อลืมไปลืมไป
เราไม่ได้ออกมาหาของตกแต่งคุณเราออกมาหาอาหารสำคัญมาก
ลืมลืม หมดหมดหมดแต่ดู อย่างอื่น
ข้าพเจ้ากำลังมองรอบตัวว่ามีอาหารให้กินไหม
เฮ้ยเจอแล้ว
หมายถึงเจอโรงอาหาร
เดี๋ยวเก็บดีกว่าเจอไอเจอไอติมเจอไอติม
เฮ้ย เราเจอโรงอาหารคุณห่างจากสี่ร้อยเอง
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องรีบเข้าบ้านแล้ว
คุณ
อุ้ยคุณ
คุณอย่าล่อมาทางนี้
ผมจะตายแล้ว
เก็บอาหารให้อยู่ คุณรีบเข้าบ้านเลย
ผมจะตายแล้วนะผมจะตาย
คุณรีบเข้าบ้าน
ตายแล้วแหละ
อ่ะ คุณตายในบ้านเหรอ
ตายข้างนอกบ้านผมวิ่งไปไม่ทัน
เอา
โกงไปว่า ซี พี เนิร์ฟเนิร์ฟไป ซี พี ได้ไหม
เนิร์ฟไม่ได้คุณ
โอ้โหเก้าเก้าร้อยเมตร
มันอะลูกรัก จี เอ็ม มันถึงทุบตีเราได้อย่างนี้ไง
เนิร์ฟเนิร์ฟ
คุณเราเก็บอาหารได้ส่วนหนึ่งเราต้องเก็บไว้เยอะๆเลยคุณ
เอาเก็บเก็บเก็บอาหารไปไหนกัน ผมเก็บไปให้หมดอะตอนตอนตอนนั้นเก็บให้ครบสิบหกอะ เดี๋ยวผมกำลังวิ่งกลับบ้านไปดีนะมาร์คบ้านเอาไว้
ต้องกินต้องกินอาหารระหว่างทางด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวเราตายก่อน เดี๋ยวเอาอาหารกลับไปไม่ถึง
อืม
เราต้องเก็บไว้เยอะๆหน่อยอะคุณ เราจะได้ไม่ต้องออกมาบ่อยอะ
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยเจอโซนห้องอ่ะ ก็แค่ก็แค่ขายขายเครื่องครัว
ค่ะ
ได้ได้เหรออย่างนี้ไอ้อย่างนี้ก็ได้เหรอ
เราตื่นเต้นกันทำไมนี่
ไอ้ผมรู้ว่ามันอุ้ย กดนึกว่าผี
คุณ ฝั่งคุณทำห้องครัวได้ด้วยไหมอะ
ได้ได้ได้แต่แต่ตอนแต่ตอนนี้มี มีคนอยากอยากกับสงสัยอยากของลายเซ็นเราไหมนะ
คุณรีบวิ่งกลับเลย วิ่งกลับบ้าน
เฮ้ย
คุณวิ่งกลับบ้าน คุณวิ่งกลับบ้าน
ห้าร้อยเมตรห้าร้อยเมตร วิ่งข้ามจุกสิ่งกีดขวางคุณบอกเอาไว้ต้องวิ่งจุก
เรากำลังเก็บอาหารอยู่ ส่วนเราเก็บอาหารอยู่ เก็บไปกลับบ้านไป
วิ่งบิดคือ
ต้องทำใจเย็นๆไว้
ผมวิ่งบิดคือคุณ
เรามีอาหารเยอะอยู่ เยอะอยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ รอดอยู่
อ๋อใช่คุณวิ่งวิ่งสิ่งกีดขวาง A S C P จะตามเราไม่ทัน
เราอย่าเผลอไปกดคุณอย่าเผลอไปกดแบบเรานะ
กระโดดกระโดดไม่เป็น
กด กดเดินอะ ตายเลยนะ
กดวิ่งค้างเลย
ตอนนี้เราถึงหน้าบ้านอ้าว
ถึงแล้ว
สวัสดีคุณ ถึงพร้อมกันเลย ตะเคียง นั่นแหละสวยงาม
กินน้ำได้ยังไงบ้างเนี่ย
กินน้ำด้วยพลังงานคุณ นี่คุณ drop อาหารไว้เลย drop ไว้เลย drop ไว้เลย drop ไว้เลย รวมกันเว้ย
มาซ้อนซ้อนซ้อน
คุณระหว่างเนี้ยเรามาจัดบ้านก่อนไหม
ก็ดีนะ
แต่ว่าเราเรา
ผมเก็บเก็บเก็บไฟมาติด
วาง อย่าเพิ่งจัดดีกว่า เรารอเช้ากันไหม
ผมไม่เก็บผมไม่เก็บเก็บเก็บไฟมาติดดีกว่า
เออจริง มืดมาก
พีเดี๋ยว เอส ซี พี มา
โอ้ย มันโดดติดกำแพงบ้านเราเลย คุณรีบเข้ามา เรากลัวคุณนะ เราไม่กล้าเปิดด้านบนอ่ะ เราต้องรอกลางวันใช่ไหม
น่าจะใช่อุ้ย
เรากะว่ากลางวันเราจะรีบเปิดแล้วก็รีบปิด คือเราต้องจากบ้านครั้งใหญ่เลยคุณ เราต้องไปหาไฟมาติดเยอะหน่อยอะ เราไปด้วยดีกว่า เราเป็นห่วง
นี่เอง
เราจะไปเอาไฟเหลี่ยมมาด้วยคุณ ไฟเหลี่ยมมันสว่าง
เช้าเช้ายังวะนะ มันเช้าหรือว่าไฟไฟมันจ้า
ยังคุณอีกนาน อีกนานเลยคุณ อีกนาน อีกนาน
อ๋อ ผมเห็นมันจ้าผมผมนึกว่าเช้าสรุปไฟ ไฟมันจ้า
ไฟคุณ ไฟไฟ ไฟมันจ้า ไฟมันจ้า
ไฟมันเจิดจรัสเกิน
อ่ะ นี่ เดี๋ยวค่อย
เฮ้ยเจอเจอเจอเฮ้ยสวย
คุณเดี๋ยวเราค่อยจัดไฟรอบใหม่ได้ไหม เพราะว่าเราก็ต้องทำกำแพงด้านบนใหม่อยู่ดีอะ
อืมอืมเดี๋ยวผมหาไฟมาไว้ชั่วคราวก่อนนะกัน
ได้ได้ได้ เดี๋ยวค่อยจัดใหม่เนาะ ทั้งกำแพงบ้าน
อ๋อคุณคุณคุณจะทำกำแพงกำแพงใหม่เหรอ
ไม่กำแพงด้านบนเนี่ยต้องทำใหม่
ทำไมอ่ะ
มันยังมีรูอยู่ดิ มันจะมี เอส ซี พีที่เรียกว่าเบนอะตรงเนี้ย
อ้าว
อย่าพึ่งนะคุณ มันจะมี เอส ซี พี ที่มีแต่ขา มันเข้ามาได้
อ๋อ
เรา เรา เราต้องการความปลอดภัยขั้นสุดคุณ
อ๋อ ต้องเราไปเรื่อย
คุณโยนลงมาก็ได้นะ อุ้ย นี่ไงเริ่มเป็นรูปเป็นร่างดีๆแล้ว ตอนนี้เราต้องจัดแล้วล่ะคุณ เละเทะหมดเลย
เอาบันไดมาโยนแล้วก่อนนะ
อ่ะคุณตอนนี้เราต้องเริ่มจัดละ
หรือเราควรจะทำชั้นสองดีอะ
ไม่ต้องชั้นสองแล้วแหละคุณ
จัด
เหนื่อย
แบบ เอ้ยมาอีกแล้วอะ
ใคร เอ้ย เดี๋ยว
แล้วก่อนนะก่อนเดี๋ยว จัดให้
คุณ คุณดึงทำไม
มันเอาไปไหนวะ ล็อก
มันพังแล้วอ่ะ
เฮ้ย
อ้าวอุตส่าห์สร้างตั้งนานนะเฮ้ย
เฮ้ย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 อะไรอะอะไรอะ
ออกไป ไอ โอเค ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้ว อ่า เริ่มตกแต่งเลยมาคุณ เนี่ย ว่าประมาณเนี้ย
ดีดีดี
เริ่มกลับมาเหมือนเดิมแล้ว ถึงจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เถอะ
ดีนะ
ช่างหัวมัน ไอตัวนั้นมันปล่อยมันไปเหอะ รำคาญ ขอให้มันไม่ตายดีก็พอ
เผื่อคนซ่อมบ้าน report มันซะ
อืม อาหารเรายังอยู่ดีเนาะ
น่าจะอยู่ดีต่อบันไดขึ้นไปตรงนี้ดีกว่าเผื่อขึ้นไปเอาอะไร
เดี๋ยวเราสร้างห้องนอนเลยนะคุณ เดี๋ยวเราขอสร้างห้องนอนเลยนะ
ได้
ของเราจะเป็นห้องนอน ห้องอาบน้ำ แล้วก็ เอ่อ เป็นห้องทำงานในตัว
อ่ะ
ส่วนของคุณก็จะเป็นห้องรับแขก ห้องกินข้าว แล้วก็
ได้ได้
เอ่อ เขาเรียกอะไร เราเรียกไม่ถูก
แล้วผมหย่อนเดี๋ยวผมโยนโยนบันไดลงไปก่อนนะเผื่อเผื่อมันต้องใช้
โยนลงมาเลยคุณ เราพร้อมจะรับ
โอเคพอโยนแค่นี้พอเฮ้ย พรมอ่ะ ร้านไหนมันขายขายพรมบ้างเนี่ย ผมแต่ว่ามันเหมือนมันเหมือนมันจะมีโซนโซนขายพรมมะหรือว่ามันมันมันไม่มี
มีมีมีคุณมันมีนะ
มีแต่เอ้ยเจอเจอผืนหนึ่ง
<laughs> ผืนนึงก็ยังดีเนาะ
ก็ได้ก็ได้ผืนหนึ่งก็ได้
เราคิดว่านั่งบนทำงานบนเตียงก็ได้นะ แบบเตียงบนเก้าอี้แล้วก็นั่งทำอย่างนี้เราว่า work อยู่ เออ ถ้าถ้าเราเอาไฟอย่างนี้เวลาเราตื่นมาหัวจะชนไหมเนี่ย
มีความเป็นไปได้ประมาณเดี๋ยวผมไปดูสถานที่เกิดเกิดเหตุก่อนนะกัน
เนี่ยตื่นมาหัวชมโคมไฟไฟดูดเลยนะเนี่ย
ผมว่าไม่ได้ไฟดูดดอกหัวแตก
คุณดูดิ เนี่ยดู
โป๊ะโป๊ะเลยนะโป๊ะเลยนั่น
อ่า ติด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 ขอบขอบก็ได้
เฮ้ยมัน
แต่ว่าเดี๋ยวมันก็มืดอ่ะ งั้นก็ต้องใช้ไฟหลายดวงอ่ะนะ
อ๋อ
ว่าไหมคุณต้องใช้ไฟหลายดวงเลยอะ
ผมไม่เถียงเลย
เดี๋ยวเราต้องไปหาคอมมาด้วย เพราะว่าต้องทำงานก็ต้องใช้คอม อาจจะมี iPad มาด้วย วงเล็บ iPad เนี่ยคือสมมุตินะ
อ๋อ iPad สมมุติ iPad ทิปว่าประมาณนั้น
ใช่ ใช่เลย นี่ อันนี้เป็น iPad อันนี้ iPad ทิปคุณ ฉันวางของทิป ถามว่าทำไมต้องทิป มันไม่ใช่ iPad หรอก เราคิดว่าจะเป็นแบบ อ่า สมมุติเอาแล้วกันว่าอันนี้เป็นที่ฉันวางงานแบบ อ่ะ พรีเซนต์เงี้ย
อ๋อ
อ้างอิงจากการเรียนออนไลน์ของพวกเรา
คุณโซฟานี่มันใหญ่เกินใหญ่ใหญ่เกินไปผมผมจะไม่ใช้มัน นี่ไงชั้นชั้นของผมมามานะมาส่งนะ
เย่ ดีใจด้วย คุณรู้ไหม คอมอยู่ใกล้แค่เอื้อมมือแต่เราเดินไปไกลมาก
อ้าวเหรอ
อืม มันมืดไงเลยมองไม่เห็น โอ้ยเซอร์ไหมครับเนี่ย แถวบ้านเรียกเซอร์ได้ไหม
ไม่เชื่อหรอก ไม่เชื่อหรอก
ไม่เซอร์แต่เซอร์ซ่าเลยล่ะ อืม อย่างนี้สิถึงจะถูกเป็นคอม เออ อ๋อ คุณเราขอต้นปุ้มปุ้มปุ้มปุ้ยหน่อย
ฮะมันชื่อมันชื่อว่าต้นต้นต้นอะไรอะไรนะ
เราเรียกว่าปุ้มปุ้ยมันน่ารัก เราเลยเรียกว่าปุ้มปุ้ย
อ๋อ
ความจริงมันก็ไม่รู้ชื่อหรอกต้นอะไร เราเรียกว่าปุ้มปุ้ยเพราะมันดูน่ารักดี
คิดว่าน่าจะเป็นต้นกรุงหับหินนะเท่าที่ผม เคยปลูกมาอ๋อชั้นมันไม่ชิดนี่หว่า
เราเรียกว่าปุ้มปุ้ยเพราะเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร
เดี๋ยวผมทำชั้นชั้นวางยายา first aid ดีกว่า
เห็นด้วยเห็นด้วย นี่คีย์บอร์ดทิป
ไม่ห่างชั้น
ระวังคีย์บอร์ดทิปเสร็จแล้วนะ
เจอชั้นอันเบื้องเรื่องเลย
วิแต่คีย์บอร์ดทิปเราไม่สวยอะ ขอวางใหม่ ได้แล้วคีย์บอร์ดทิปสวยแล้ว
คุณควรควรจะวางวางชั้นวางของไว้หน้าบ้านเลยอะอารมณ์แบบอารมณ์อารมณ์แบบโครงการอะไรนะตู้ตู้ปันสุกอะ
ตู้ปันสุกก็ได้นะ ไม่ได้ไม่ได้แย่เลย นี่คุณเป็นยังไงล่ะ
เออทำทำทำตู้ปันสุก
เป็นยังไงล่ะ
เอากำลัง อ๋อ บอลใช่ไหม
ใช่
เอาเรื่อง
สนุกเกอร์
เอาเรื่อง ดี ไอ วาย
โอ้คุณหัวเราติดช่วยด้วย โอ้เราเกลียดการหัวติดมากเลยนะ เราบอกก่อน โอ้คุณ
ติดเหรอ ฮะตรงไหน
หัวติด
กู้ภัยกู้ภัยกู้ภัย
กู้ภัยช่วยด้วยกู้ภัยที่เป็น
แล้วแล้วคุณผม ผมต้องทำยังไงอะ
เราก็ไม่รู้ว่าคุณ
เดี๋ยวเอาบันไดแปะแปะแป๊บนึง
เราต้องหาทางทำอะไรสักอย่างคุณ ใช่คุณเราต้องสู่ขิต แต่ว่าตอนเนี้ยเราเราขออย่างหนึ่งเราจะเอาไฟของเราเนี่ย ลงไปวางด้านล่างให้ได้โอเค
บูชายันบูชายัน
<laughs> คุณลงกลับไปด้านล่างเลยเดี๋ยวเราจะสู่ขิต เดี๋ยวค่อยกลับมาบ้าน
อู้
อุ้ยเช้าแล้ว
แสบตาย
นี่นี่นี่ต้องอย่างนี้เลย อันนี้จริงๆ
มันผมรู้สึกว่าประตูมันเล็กเล็กลงหรือเปล่าอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันเลยดิคุณ นี
เออมี่คนเข้ามา
คุณเราติดรูปด้วย อ้าวใครอ่ะ Who are you คะ I didn't know you นะคะ
นี่คุณผมว่าเราสามารถแปลแปลแปลผมขออนุญาตหยิบรูปคุณนะ
ได้เลย เอารูปมาปิดตรงนี้ใช่ไหม
เอามาทำพรม เอามาทำพรม
ฮะ <laughs> ได้นะคุณเราไม่ว่าเราไม่ว่า
ผมว่าได้นะ
เราจะเอาอ่างน้ำมา โอ้โห อ่างน้ำ คุณคุณคุณวางได้ทุเรศมาก คุณหลบหน่อย คุณเอาไฟอันนี้ออกให้หน่อยได้ไหม
เอาไงต่อ
เราจะวางอ่างน้ำ
อ่ะอันไหนออก
นี่เนี่ยไฟที่ตั้งอยู่ตรงเนี้ย มันโดดเกินไป
แป๊บนึงนะ
เราวางอ่างน้ำไม่ได้คุณ
เอาพรมไปวางก่อน จ้ามันจ้าจังวะ
มันช่างจ้าซะเหลือเกินใช่ไหม
ใช่ไม่เถียง
เราเอาไงดีเลี้ยงหลามเหรอ
งาม
ใจนะคุณ คุณหลบหน่อย
จบแล้ว
เราจะวางอันนี้เคาน์เตอร์
งามคุณงาม
โอ้โหหลามหลาม
งาม
หลามกินพื้นที่มากเวอร์ คุณเราว่าเราต้องการ
เลี้ยงเลี้ยงงาม
เราว่าเราต้องการ
เลี้ยงปลาฉลามกันคุณ
เราว่าเราต้องการต้นปุ้มปุ้ยเพิ่มนิดนึงอะ
ต้นปุ้มปุ้ยเดี๋ยวผมผมไปหาหาให้ก็ได้
เราไม่รู้ทำไมนะชอบ
ผมผมติดติด
ชอบ ชอบเรียกชื่อต้นปุ้มปุ้ย
ต้องไปหาพวกที่เป็นเรือนกระจกอะคุณ
เรือนกระจกคุณต้องมองแบบสูงนิดนึง มุมสูงจะได้เห็นนิดนึง
อืม มันจะเห็นทุกคนจะรู้โอ้นี่ไงอยู่ข้างๆบ้านเลยคุณแต่อ๋อนี่ไงข้างๆบ้านเลย อยู่ข้างๆอ่ะ
ได้เหรอจริงดิ
เจอแล้วต้นปุ้มปุ้ยเจออันนึง
คุณ คุณ คุณเห็นไอ้ไฟอันนั้นไหมสปอตไลท์ เออ นี่ไง ได้ใช้ประโยชน์แล้วแก แกไม่ไร้ประโยชน์ มันไม่ได้ไร้ประโยชน์แล้วคุณ มันติดเป็นไฟกระจกได้สวย
เหรอ
จริง คุณลองมาดูดิ
อ่ะคุณต้นปุ้มปุ้ย
ขอบคุณฮะ นี่ไงไม่ได้ไร้ประโยชน์
แปะผนัง
อุ๊ย แปะตรงนี้เลย
อ๋อติดกระจก คุณเลี้ยงหลามกันเปิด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 ได้ไหมเปิดนะเลี้ยงหลามเดี๋ยวหลามเดี๋ยวหลามตาย
เปิดไม่ได้คุณ หลามหลาม
หลามตาย
หลามลอยได้คุณไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเราว่าเราต้องหาเครื่องเครื่องตกแต่งมาใส่นิดนึง แบบเครื่องใช้แบบ
อุ้ยผมเจอโซฟาแล้ว
พวกครีมอาบน้ำมีอะไรสตอไปกับครีมอาบน้ำได้ไหมมีอะไรทิปเป็นครีมอาบน้ำได้ไหมของทีมทิปอะ โหคุณรู้ไหมเราเดินไปตั้งไกลสรุป
น้ำ น้ำ มีน้ำ
มันมีของ
น้ำเปล่าอ่ะ
มันมีของอยู่แถวเนี้ย
ของอะไรอ่ะ
อันเนี้ยมันเป็นของทิปได้แล้วมันอยู่ข้างบ้านเราไม่เห็นเราเดินไปตั้งไกลเพื่อเอามาบ้าบอ
อะไรอะคุณ
นี่ไงคีย์บอร์ดทิปของเราอะ ข้างบ้านเลย
คืออ๋อเราเห็นแต่เราไม่รู้ว่ามันคือคือคืออะไร
อันนี้เป็นสามารถเป็นแบบ สิ่งที่เรียกว่าเอ่อ ชั้นวางแชมพูสบู่ได้นะ คือมันมันแบบมันแปลงได้หลายอย่างมากแล้วเราก็ไม่รู้มันอยู่ข้างบ้านเรามาตลอด
แปรง แปรงแม้แต่แปรงฟันก็ได้น้องเล่น
เฮ้ยอันนี้ต้องวางที่ที่อันนี้ดีไหม วางอย่างนี้มันจะแปลกปะ แปลกเนาะ
แปะอะไรอะ แปะเอออาจจะไม่ก็ได้
คือ คือเราว่ามันจะแปลกเราก็เลยอะ วางเป็นชั้น ให้หยิบเอาเลยว่าจะใช้อะไรอะแบบนั้นอะ เออแล้วเอาเอาน้ำเอาน้ำมาเป็นอ่าเครื่องใช้ทิปหน่อย
ไอ้คุณผมหิวกินแอบกินนี่กินนี่ก็
กินได้เลยคุณ เดี๋ยวเราไปหาอาหารเพิ่มดีไหมคุณเราว่านะ
ได้นะ ตอนนี้อาหารใกล้จะหมดแล้ว
นี่ไงคุณเป็นของทิปที่สมบูรณ์มากเลยคุณ
อะไรอะคุณ
นี่ไง
เหมือน เอฟ แอนด์ เอ็ม เลย
<laughs> เออแอบเหมือนอยู่ เราว่าตรงเนี้ยต้องติดไฟเพิ่มอีกหนึ่งดวงมืด
อุ้ย
โอ้ยคืนจันทร์สีเลือด
อะไรอะบัตรไนท์คือบัตรบัตรไนท์คืออะไรอะ
คืนจันทร์สีเลือดคุณคืนจันทร์สีเลือดมันโหดคูณสองเลยนะเอออาจจะคูณสามด้วยซ้ำ
โอ้ชิบหายแล้วหมู ชิบหายแล้ว
มีสิ่งหนึ่งที่คุณยังไม่ได้เอาเข้าเครื่องปิ้งขนมปังเอาสีอะไรดีคุณสีขาวหรือสีแดง
สีไหนก็ได้
ตอนจันทร์สีเลือดอ่ะจะแยกสีไหม
เอากัน
คุณลุ้นเอานะว่าเราจะหยิบถูกหรือเปล่าเพราะจันทร์สีเลือดมันแยกไม่ออกอ่ะถูกด้วยเว้ย
อ่ะถูกด้วย พระจันทร์สีเลือดมาคุณคุณเดี๋ยวผมวางวางเองดีกว่าคุณวาง
มันทำให้มันดูแดงอ่ะคุณมันจะแดงไปหมดแล้วเราก็แยกไม่ออกสีอะไรเป็นสีอะไร เพราะฉะนั้นก็ลุ้นเอานะคุณว่าเราจะหยิบถูกหรือเปล่าอะ
ถูกอยู่แล้ว
ก็คือพยายามเลือกให้ถูกที่สุดแล้ว พยายามจะเพ่งว่า
อะไรอะคุณ คุณคุณใหญ่ใหญ่เกินไปเปล่า
ไมโครเวฟ ไมโครเวฟคุณ วางด้านบนเลย เป็นไมโครเวฟติดผนังคุณเคยเห็นเปล่า เออ เฮ้ยชาวล้อ
โอ้ นั่นดิ
คุณ เราอยากเอาตู้เสื้อผ้าไปยัดไว้ด้วยอะ
มีบ้านแล้ว
ดีไหม ตอนนี้
ตู้เสื้อผ้าเหรอผมเห็นอยู่นะ
ตอนนี้นึก นี่นี่คุณตู้เสื้อผ้ามันใหญ่ไปไม่ได้ ต้องเอาอันนี้ ลิ้นชักเก็บผ้า ลิ้นชักเก็บผ้าวางได้
ผมไปหาเตียงแป๊บแป๊บหนึ่งนะคุณบอกว่าเราจะเอาเตียงเตียงมาจำจำลองน้ำ
ห้อง ห้องนี้
How to เลี้ยงหลาน
เอ่อ วางยากมากเลย ไม่รู้จะวางไงให้ได้คุณ งั้นเอาเป็นตู้เสื้อผ้าวางตรงนี้แล้วกันเนาะ
ได้
อาจจะเป็นการโกงไปนิดนึง
ก็นะ แป๊บแป๊บหนึ่งนะคุณขออนุญาตวางหมก
เอ๊ะ แต่ว่า
ไว้ก่อน
เรา เราสัญญาแล้วว่าตรงนี้มันเป็นแค่ทางเดินมัน งั้นเราก็ต้องยัดตรงนี้ให้ได้ งั้นมาหยิบในห้องครัวเอาแล้วกันเนาะ ชุดเนี่ย
ได้
แบบหยิบ หยิบก่อนเข้าไปอาบนะจ๊ะ อะไรแบบนั้น
นี่คุณเดี๋ยวผมจะ ดี ไอ วาย
โอ้โห ไม่ได้ตรงนี้ ตรงนี้เบียดมาก เบียด เบียดจริงๆ เบียดที่สุดเท่าที่เคยทำมา
บอกเลยวันนี้ฉลามฉลามต้องมีบ้านอยู่
เฮ้ย นี่ไง นึกออกแล้วคุณ นี่ ที่เก็บชุดไว้ใต้
อะไร อะไรอะ
ใต้โต๊ะคอมได้
อ้าว เออว่ะ
นี่ไง แล้วค่อยเลื่อนลิ้นชักออกมาไง เป็นไงล่ะ
อ๋อเออก็ดีนะ
หนึ่งพัน ไอ คิว เปิด เปิดทีวีไว้เลย เอาให้มันจ้าซะเหลือเกินไป โอ้ คุณ กำลังตั้งใจทำที่อยู่ให้ฉลามสินะ คุณต้องหาไฟมาติดเพิ่มดวงหนึ่งอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
มันมืดเกิน ขอไฟเพิ่มดวงหนึ่งแล้วหนูจะพอแล้ว
ต่อไฟเพิ่มดวงนึงก็ได้นะได้หมดกันนะ
เออ คุณเราว่าหาโต๊ะ
นี่คิดออกคิดออก
หาโต๊ะไปวางในห้องครัวหน่อยไหม เพราะว่า เอา เอาโต๊ะกระจกอันนี้ก็ได้ เอาไว้นั่งกินข้าวไงคุณ เดี๋ยวมันไม่มีโต๊ะกินข้าวเด้อ อุ๊ย ขอเข้ากัน
ผมขอ ขอทำบ้านฉลามหน่อย
นี่นี่ ต้อง ต้อง ต้องติดผนังตรงนี้ เออ แค่นี้แหละ มีไฟเพิ่มแล้ว คุณมันแลบออกมา
อ๋อ
เก็ตนะ ไอ้คุณ ทำไมพรมเป็นเงี้ย
คอมดับเหรอ
พรม พรม พรม
อ๋อผมผมถอดมาเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่คืนให้
<laughs> ทำให้เราตกใจเบิร์ด คุณรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำเป็นโต๊ะกินข้าวให้ ถึงจะเป็นบ้านที่เล็กแต่ก็มีความสุขแน่นอน
คุณผมมันไงมองไปข้างนอกบ้านไหม เยอะมากเลย
นี่คุณ ได้ที่กินข้าวแล้ว
เดี๋ยวผมไปดู ได้แล้วคุณ
เราได้ที่กินข้าวแล้วนะคุณ ด้านล่างเป็นพรมสีม่วงที่คุณเอามาวางด้วย สวยเลย
จริงเหรอ
อืม มาดูดิ
แป๊บนะผมขอเอาฉลามใส่ก่อน เสร็จ เสร็จแล้วคุณบอกบอกว่าฉลามเสร็จแล้ว
บ่อฉลาม
คุณไปดูดิ
เฮ้ย ดีอ่ะคุณ คุณคุณคุณวางพรมกลับก่อนได้ไหมวางพรมกลับเหมือนเดิม นี่เดี๋ยวเราเราว่าแค่นี้ก็ work แล้วแหละเนาะ นี่นี่นี่คุณตรงทาง
นี่คุณสัตว์เลี้ยงแสนน่ารักคุณดูดิ
คุณตรงทางเดินเดี๋ยวเราแปะนี่เอาไว้ใส่รูป วิฉลามสองตัวน่ารักอะเดี๋ยวมานะไปเอาถังขยะมาก่อน
โอเค เลี้ยงบ้านเราเลี้ยงปลาฉลามจะเลี้ยงจะเลี้ยงเพนเพนกวินด้วยไหมคุณ
เลี้ยงได้นะ
มันมีมันมีสัตว์ตัวอื่นไหมอะ
ไม่อะ มีฉลามมีเพนกวิน
จะมีแค่นี้
คุณเดี๋ยวเราเอาถังขยะไปวางแล้วพอแล้วเราเริ่มรีวิวบ้านกันเถอะเดี๋ยวได้หัวติดอีกอะ
อ่ะเดี๋ยวสุด ได้ ขอเพนกวินอีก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 ตัวตัวหนึ่งพอ
นี่ถังขยะ วางตรงนี้แล้วกันเนาะเพราะเวลานั้นเราแบบเผื่อยาสีฟันหมดก็โยนถังขยะเลยนะตรงนี้
เอ๊ะคุณผมว่าเรามีพื้นที่พอที่จะวางอ่างอีกสักอันไหมคุณ
ไม่ต้องแล้วคุณ <laughs> พอแล้ว
ไม่ไม่คุณเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเพนเพนกวินยัดกับปลาฉลาม
ไม่เอาคุณวางบนเตียงก็ได้
ไป
นั่นไงมืดละ <laughs> ไม่ทันรีวิว
วางบนเตียงก็ได้
นี่วางบนเตียงบนเตียง
ไม่ไม่เดี๋ยวผม ผมมีเดี๋ยวผม
โซฟาเหรอ
อะไรวะเนี่ยออกทีวี
ไปเอานะคุณ
นี่คุณเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมคิดออกแล้วคุณ
ถังขยะ <laughs> คุณช่วย อย่างที่บอกว่าตรงนี้เป็นห้องห้องทำงานห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำร่วมกันนะฮะก็มีสัตว์เลี้ยงอยู่ด้วยเริ่มจากคอมด้านล่างก็มีตู้ใส่เสื้อผ้าเป็นตู้เล็กๆเลื่อนลิ้นชักออกมาก็หยิบเสื้อได้มีคีย์บอร์ดมีเป็นโต๊ะทำงานแล้วตรงนี้เป็นแท็บเล็ตหรือที่วางของทิป และตรงนี้ก็เตียงแล้วก็ ไฟไม่ติดหัว อ่างอาบน้ำอาบกับฉลามสองตัวเพนกวินอีกหนึ่งตัวที่เมื่อกี้โดนยัดลงถังขยะไปแล้วแล้วก็มีกระจกมีที่วางของที่อาบน้ำแชมพูต่างๆวางตรงนี้อันนี้ทางเดินไม่นับเป็นแค่ของตกแต่งแล้วก็มาเชื่อมตรงนี้เป็นห้องครัว มีที่เวฟที่ปิ้งอ่ะมีทีวีให้ดูนั่งทานข้าวได้ ครบเครื่องเลยบ้านหลังนี้ อย่างเดียวที่ไม่ครบคือ เราจะไม่โดนฉลามกินใช่ไหม
ฮะ ฉลามเชื่อง
ตรงไหนเอาปากกามาวงไม่เชื่อง
ใช่มาก เขายังเขายังไม่เห็นกัดกัดใครเลยคุณฉลามผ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 มสอนสอนมามันเชื่อง
คุณ ว่าแต่เมื่อกี้คุณลงไปทำอะไรในถังขยะมา
ฮะ
เมื่อกี้คนลงไปในถังขยะแบบนี้เลย
เหรอ
อืม
โมไม่จับปลาฉลามไปเฉย
<laughs> ฉลามไม่ได้อยู่ในถังขยะ เอาเป็นว่าบ้านสี่บล็อกของเราก็นับอย่างนี้แล้วกันเนาะ ดีแล้ว ดูดี งั้นก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ อยากให้ทำอะไรอีกก็บอกได้เลยค่ะ คอมเมนต์กันนะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะปลาฉลาม
ผมผมเลี้ยงมาตั้งแต่อยู่ในอยู่อยู่ในไข่ปลาฉลามคุณเพราะฉะนั้นเชื่องมากๆ
เชื่องมาก จับทำกับข้าวหูฉลามได้ไหม
อย่าทำน้อยอย่าทำน้อยนี่คุณถ้าวันไหนเบื่อเบื่อก็
อืมอย่าบอกนะว่า จะทำอะไรอ่ะ
กันนะกันผิดด้านผิดด้าน
อืม อย่าบอกนะจะให้ฉลามกิน
คุณคุณ
โยนลงทิ้งถังขยะเหรอ
นี่ไง เฮ้ยออกจะออกออกจะสวยเป็นหางปลาไง
ฉลาม ถังหางปลา โอ้ my god เครียด โอ้ย
เครียดเลย
เอาตรงบ้านหลังเนี้ยสวย
ถึงกับเครียด
สวยมากเลยนะบ้านหลังเนี้ย
ก็สวยนะ
กว่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้โดนพังกี่รอบ กว่าจะผ่านวิบัติ
แต่มันไม่ safe ใช่ไหมมันไม่ safe